ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Warsmaxch นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Mobile นะครับ แล้วก็ วันนี้จะมีตู้ใหม่เข้ามานะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นตู้ไหนนะ ที่มันจะเป็นชุดอุลตร้าแมนนะ แต่เราก็เตรียมนั่นนั่นนั่นมันโผล่มาแล้วนั่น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 แน่ตู้แดกตังรับรอง รับรองไอสัตว์กดคนแรกรวย กดคนแรกรวยไม่ดูเหี้ยอะไรกดไปก่อนเลย กดคนแรกขอ10ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม กดคนแรกรวยนะ อ่ะ เรามาดูกันก่อนนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น costume เกี่ยวกับอุลตร้าแมนนะครับ อ่ะ เรามาดู เฮ้ย ไม่ใช่อุลตร้าแมนนี่หว่าสรุปมันเป็นคอสอะไรวะเนี่ย มันเป็นคอส อันนี้มันคือคอสที่ GM เอามาลงนะครับ ก็จะเป็นเจ้าชุด Star Musical นะครับ ถ้า drop แล้วเนี่ยก็จะได้ Attack 1% นะฮะ จะมีให้เลือกทั้งหมด4สีนะฮะ เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะ ผมว่าสีนี้ เอ้ย สีนี้เท่สุดนะ ถ้าสีม่วงนี่มันจะเป็น หางเครื่องนะ หางเครื่อง นะฮะ ก็ stat สวมใส่ก็ไม่มีอะไรนะครับ มันจะสำคัญที่ปลดล็อก Attack 1% นะครับ มาดูในส่วนของหมวกนะครับ หมวกก็ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่า มันไม่ได้ช่วยอะไรเรานะฮะ เราไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นหัวเหมือนกันนะ ซึ่งก็เกลือนะฮะ เกลือเหมือนกัน ถ้าได้มาก็ไม่ต้องดีใจนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยสำคัญนะ ผมมองว่าสำคัญมากเลยสำคัญยังไง คุณดูดิ มันบวก Attack 20% 20 นะครับ แล้วก็ Damage Monster ขนาดกลาง 8% Monster ขนาดกลางมีตัวอะไรบ้าง Monster ขนาดกลางเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเกี่ยวกับบอสด้วยนะครับ ก็คือพวกบอสที่เป็น กอบบิน นะฮะ ตัวเล็กๆทั้งหลายนะฮะที่ไม่ใช่ผึ้งนะฮะ มันก็จะนับ damage หมดเลยนะฮะ รวมถึงบอสทอง รวมไปถึงคนนะฮะ ผมว่าน่าจะแปลผิดนะ มันน่าจะเป็นแบบ damage ถึงขนาดกลางนะฮะ มันน่าจะได้หมดนะฮะ ก็ไม่จำเป็นต้องปลดนะฮะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้ามีก็ดีนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยจำเป็นต้องมี เพราะว่ามันปลด Attack 3% นะครับ แล้วก็ Damage Reduct 5% นะครับ ก็คือปกป้อง damage นะครับ ปกป้อง damage อันนี้ก็คือป้องกันเหมือนกัน ไม่จำเป็นนะฮะ ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ย ถ้ามีก็ดีนะครับ แล้วก็ Wind Element Damage 5% ก็คือทำ damage เกี่ยวกับธาตุลมนะครับธาตุลมมีตัวอะไรบ้างธาตุลมก็จะมี ผึ้ง มีกอบบิน นะ มีผึ้งมีกอบบิน ซึ่งผมมองว่าก็เฉยๆนะ แต่ถ้ามีปลดก็ดีนะฮะ ถ้ามีปลดสมุดก็ดี ได้ attack 6นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ข้างล่างไม่มีอะไรละนะ หลักๆเลยนะฮะ key ที่คุณจะต้องได้ก็คือ เจ้านี่นะครับ แล้วก็เจ้านี่นะฮะ แล้วก็ โอเค กีตาร์นะ ผมมองไปแค่นี้นะ ผมมองไปแค่นี้ ถ้าผมได้3ชิ้นนี้คือจบเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดู มาถึงก็เอากูเลยนะ มาถึงก็เอากูเลยนะ เปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะฮะ จะได้ไม่ไหลมากนะฮะ ดุกดิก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 ดิก ขอชุด โอ้โหเขามีชุดแล้วอะ ฮัลโหล เอามาทำไม กูมีแล้ว กูมีแล้ว โอ้ย ตอนกูหาเนี่ยไม่ให้ ไอ้ตาเหอะ มาอีกดิ มาอีกดิ ชุดอยู่ไหนอะขอชุดพอ ขอชุดพอ เอ้า เอ้า ได้ว่ะ กี่เปอร์เซ็นต์วะ ไอ้ที่นี่มัน drop กี่เปอร์เซ็นต์วะ ดูก่อน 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 Star Butterfly Star Butterfly Star Butterfly อัตราการ drop อยู่ที่เท่าไหร่ครับ skin น่ะ แต่ว่า skin ไม่รู้ว่าได้อัตรา drop กี่เปอร์เซ็นต์น่ะ แต่ว่าอยากได้ชุดอะ ตอนนี้คือไอนี้ชุดอะนะ ถ้าได้ชุดคือพอ พอเลยสัญญาถ้าได้ชุดอะไม่เอาแล้วนะกีตาร์ กดแบบ professional เดี๋ยวหายใจกัน ขอหายใจกันนะ ขอหายใจกัน มาดูการปลดล็อกของมันก่อนนะ มาดูการปลดล็อกของมันก่อนจะได้ไม่ต้องใจหายมากนะฮะ เอาล่ะ ไหน ไอ้ชิ้นนี้ไม่ได้ปลด attack นี่หว่า มันไม่ใช่ของที่เราต้องการ ไอ้เหี้ยเป็ด ขอชุดสีขาว please I need ชุดมากๆเลย ขอชุดสีขาวนะครับ
Nope.
นะครับ นะครับ อ่ะ ผมเอานี่แลกเลยก็ได้อะ แลกไปเลยนะ นี่ชุดสีขาว ขอชุดสีขาว
Nope.
ขอชุดสีขาว ชุดสีขาว ชุดสีขาวไม่ใช่ ผม ชุดสีขาว แล้วเดี๋ยวคือยังไง เดี๋ยวเราต้องไปเตรียมตัวสำหรับ โอ้ไม้ผี
Nope.
เดี๋ยวเราต้องไปเตรียมตัวสำหรับอุลตร้าแมนอีกนะ ซึ่งอุลตร้าแมนเนี่ยเราต้องหาหางอีกนะ โอ้ยสุดยอดจริงมึง
Nope.
เอาของกูไป ตังกูไป เอ้ย
Nope.
ไม่ได้เอาเศษ เอาชุด เอาชุด
Nope.
ป๊าบดอกเหลือง คือ GM มึงคิดหน่อยเหอะไอ้เหี้ยว่า โอ้โห พูดแล้วเจ็บว่ะ พูดแล้วเจ็บแป๊บแป๊บ เจ็บแป๊บแป๊บ เจ็บแป๊บแป๊บ แบบว่าไม่เข้าใจเหรอว่ามึงไม่ควรจะเอาของพวกนี้มาอยู่ในตู้กลางโอ้โหเนี่ย
Nope.
มึงเอามาทำไม มันเป็นเลทที่แบบน่าเกลียดมากเลยนะเว้ยคุณ ผมแบบ โอ้
Nope.
มาเหลือเกิน มาเหลือเกิน กลัวไม่มีมั้งไอ้สัส จะเอาชุดครับ คุณ GM ขอชุดให้ผมหน่อย นะฮะ ขอ โอ้โห
Nope.
หมดกำลังใจวะ หมดกำลังใจวะ คุณเจอแบบนี้คุณจะท้อปะ ดูดิ มาอย่างเงี้ย
Nope.
บ้าไปแล้ว ปิดออกแม่งมันไส้
Nope.
Nope. แน่จริงมาอีกมาอีก Nope. มาอีกมา มาอีก Nope. มาอีกมา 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 มาอีกดิ ก็มาดิ ก็มาดิอะมาดิ ไม่มา มาดิ จะหมดแล้วเว้ย มาดิ มาทำไม มันมาอีกแล้ว มาทำไม มาทำไม อยากได้ชุด อยากได้ชุด ขอชุดได้ไหม ขอชุดบ้างได้ไหม อยากได้ชุดแบบชาวบ้านชาวช่องเขาอะครับ GM คือหางเนี่ย มันเฉยๆเว้ย มันเฉยๆมากเลยอะ คือ I need ชุดอะ I need ชุด I ต้องการปลด Attack 1% อะ แล้วคือที่ได้มาเนี่ย ไม่ได้ปลดเชี่ยอะไรเลยอะ สีฟ้ากับสีม่วงสีอะไรสวยกว่ากันวะ อ่ะเราชอบ เหนื่อยว่ะ เหนื่อยว่ะ กับเกมแบบเนี้ย เกมมันทำร้ายจิตใจอะ ทุกคนคือผมไม่ได้ง่วงนอนเนี่ยนะ ผมจะร้องไห้ละ ไอ้เหี้ย กูไม่ได้ต้องการ กูไม่ได้ต้องการเลย กูไม่ได้ต้องการมึงนะ กูไม่ได้ต้องการมึง กูต้องการชุด กูต้องการชุด ขอชุดในทันที แล้วยังไง แล้วยังไง ปลดมา แล้วยังไง ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย นะ ไม่มา ชุดไม่มา ชุดไม่มา นะ ชุดไม่มา ชุดไม่มาวะ ทำยังไง ทำยังไงให้ชุดมา โอเค เราย่อยแม่งเลย ไอสัตว์ ไม่มาใช่ไหม ย่อยไอ้เหี้ยนี่ทิ้งไปเลย ป๊าบ ยอด เกมที่ดีที่สุดในปัตตภีนะ ยอดไปเลย ยอดไปเลย ป๊าบ
Nope.
สุดยอด เยี่ยม อ่ะฮะ ยอดเยี่ยมไปเลย นะฮะ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เป็นวิทยาทานนะว่า อย่าห้าวนะฮะ อย่าห้าวกับตู้กลางพรนะฮะ เข้าใจไหมครับ ถ้าคุณห้าวเนี่ย คุณจะเสียตังค์นะฮะ ดังนั้นอย่าห้าวนะ อย่าห้าว ก็ตัดคลิปกันไปแบบเศร้าๆนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้หลายๆคนที่เปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย